เป็นจั่งใดก่อ ให้ข้อยสอน ให้ข้อยสัมภาษณ์แหน่ นี่ โดยเฉพาะต้นนี่ บ่ทันได้บอกจักงวดอยู่นี่ สองงวดแล้วนี่ สองงวดแล้วเด้ สองงวดแล้วนี่ เอามาลูบนี่ บอกบ่ถืก บอกบ่สุย บอกบ่ใกล้ บอกบ่เคียง บอกบ่ถืกจักเทื่อนี่ มันเป็นจั่งใดนี่ สงสัยกาบสิเน่าแล้วนี่ นี่ งวดนี้เขาออกมาเร็วเด้อ วันที่ 30 ออกให้มันถืก บอกให้มันถืกแหน่เด้อ ออกตัวใดบัดทีนี้ เออ เอาแป้งมาลูบบ่ให้เห็นก็ไปเข้าฝันก็ได้ <laughs> เด้อ เออ บอกบ่หมานเว้ย บัดนี้ข้อยสิห้านถิ่มเด้บัดนี้นี่ ข้อยสิห้านถิ่มเบิดนี่ บอกข้อยก็บ่หมานเนี่ยหมู่เจ้านี่ หน่วยก็บ่ออกให้กินเด้พี่น้อง นี่ นี่ มีแต่ใบโขนโยน บ่ได้เว้าเล่น มีแต่ใบโขนโยน เบิดต้น บ่ได้กินหน่วยจักเทื่อ ได้กินหน่วยหนึ่ง ดอกอยู่ดอกคาข้อมือนี่ ได้กินเคียหนึ่งอยู่ดอกคาข้อมือ แถมเป็นเพี้ย บอกเลขก็บ่หมาน นี่ สิบ่เอาไว้แล้วสิห้านถิ่มเบิดนี่ สิหานั่น ผักสวนครัวมาปลูกดอก เออ มันบ่ออกงวดนี้ เฮ้ย อีหลีเด้อ ข้อยจริงจังแล้วเด้อนี่ ข้อยจริงจังแล้วเด้อ งวดสิมาเนี่ยให้แม่น บ่เว้าแล้ว เซาเว้า